หากินร้านอาหารเนาะยังหาไม่เจอเลย ตอนนี้เราอยู่ที่เอ็มมาร์เก็ตเนาะก็จะมาหากินนะยังหาไม่เจอเลยง่าย เนื้อล้วนๆอยู่ไหนเนาะ สาขาปากน้ำ นี่เนาะ ร้านเนื้อล้วนๆ สวัสดีจ้าตอนนี้ Rungfa พาเที่ยวก็พามากินอาหารเนาะที่ตลาดเอ็มไทยนะ อยู่แถวๆใกล้ๆโรงพยาบาลปาโลนี่เองเนาะเป็นตลาดใหม่เอาง่ายๆ
นี่แหละ
อยู่เลยโรงพยาบาลเปาโลมาสัก200 เมตรนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมือก็จะเป็นตลาดเปิดใหม่ค่ะ
มีเมนูแนะนำทานสองคนไหม
ทานสองคนเหรอครับ
ค่ะ
ทานสองคนแนะนำเป็น à la carte หนึ่งตัวแล้วก็เซตหนึ่งเซตแล้วกันครับแนะนำเป็นเซตจะเหมาะสองท่าน
อันนี้ก็ได้ค่ะ
ทีแต่
นี่นะครับ
เซตซี689 บาท
ผมย้ำทวนรายการอาหารนะครับจะมีเซตที่หนึ่งนะครับข้าวอย่างละหนึ่งแล้วก็เป็นชุดผักหนึ่งในเซตนะครับโค้กหนึ่งน้ำแข็งหนึ่ง
นี่เนาะ ร้านเนื้อล้วนๆ เนื้อล้วนๆ
อ๋อมันมีห้องน้ำไออยู่นู่น วันนี้อิ่มเธอ
อาหารมาแล้ว มาแล้วข้าว ญี่ปุ่น
ช่วยเขานี้เหรอ
นี่ของเพื่อนข้าวกระเทียมหมูกระเทียม
ก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าลงเป็นตัว เนยนะคะ แต่ว่าอย่าลงเยอะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาที่มันโดนซอสค่ะเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ
ใส่เนยก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะจะใส่เยอะนะคะ
อ๋อเสร็จแล้วก็เนื้อวาง
ใช่ แล้วก็ให้ลูกค้าลงตัวใบโรสแมรี่เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะใบยาวๆเนี่ยค่ะ อันนี้ให้ลงไว้บนเตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะให้น้ำมันหอมๆนะคะทำให้เนื้อหอมแล้วก็ทานอร่อยขึ้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยให้ลูกค้าลงเนื้อนะคะ ลงเนื้อเสร็จก็อันนี้จะเป็นพริกไทยกำปอตกับตัวฮิมาลายันนะคะหยิบโรยบนเนื้ออย่างละนิดนะคะ หรือว่าจะปิ้งแล้วก็มาจิ้มก็ได้ค่ะ
ขอบคุณที่แนะนำ
ต้องเอาที่ทางนู้นเลย เอาโรสแมรี่มาใส่ แม่ลงเลยไหม เอาประมาณเพื่อนทางนี้มี
อ๋อเหรอ
เออคีบเลยเอาลงเลยอยากกินอะไรก็ลงเลย เอ้าทำไมเอาผักเราไปไหนอ่ะ ร้อนมากครับติดกระทะเลยค่ะ
เออพี่เอบอกว่าเดี๋ยวตัดผมเสร็จอะแวะเข้าไปหาพี่เอที่ร้านหน่อยดิ
อืม
โอเคครับ ครับ แล้วก็ลูกค้าใส่ตัวผักลงไปด้วยค่ะ มันจะช่วยซับน้ำมันแล้วก็ทำให้ไม่กระเด็น
อ๋อ
แล้วก็ปิ้งสักแบบประมาณแค่ พอเกลี่ยๆได้นะ
พอนั่นหน่อยใช่ไหม
ใช่ อย่าปิ้งให้มันจนแบบว่าสุกเกินไปนะคะ
แต่มันแข็งใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวมันจะแบบว่ามันจริงๆจากที่เนื้อนุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
มันจะ
กระด้าง
กระด้างขึ้นใช่ เนี่ยค่ะ ใบพายอันนี้เป็นตัวพรีเมียม
แหม
น่าทานอ๋อ นี่นะ จัดให้เรียบร้อย
แล้วก็ คนแบบนี้นะคะ แล้วก็
อ๋อ
พลิกกลับได้เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แค่นี้เลยค่ะ
อ๋อ
ลองชิมดูนะคะ
โอ้ย
แล้วก็ลองชิมแบบตอนที่ยังไม่โรยเกลือก็ได้ค่ะ ลองชิมแบบกับตัวน้ำซอสหรือว่าจะลองโรยเกลือโรยเกลือเสร็จก็อีกชิ้นนึงก็ลองทานแบบจิ้มดูก็ได้
อืมขอบคุณจ้ะ
ส่วนน้ำจิ้มก็จะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้จะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็แจ่วค่ะ
อืม
ก็จะปรุงได้นะคะตัวแจ่วเนี่ยใส่แค่ตัวกระเทียมอย่างเดียวก็อร่อยเหมือนกันค่ะ หรือว่าถ้าแบบชอบเผ็ดก็ใส่พริกได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็มีมะนาวนะคะ
จ้าขอบคุณจ้ะ
ได้เลย คล้ายกันนะคะ เพราะว่า ข้างในเขาจะไม่สุกอยู่แล้ว ปิ้งให้เพราะว่าข้างในเขาจะนุ่มอะค่ะ ตัวเต่า หรือว่าจะใส่ตัวพริกไปด้วยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มแบบช่วยเพิ่มกลิ่นให้มันหอมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบ
ลูกค้าก็
ลูกค้าก็มัวๆไป
อืม เดี๋ยวลองมาชิมดู
เป็นไง
อืม มัน
เนื้อย่างย่างนานอ่ะมันจะกระด้าง
อือหือ
เธอชอบสุกส้มดิบบอกนะ
มีหอมด้วย ใส่หอมใส่แครอทใส่เห็ดเนาะ อืมหมดไปหลายชิ้นแล้วเนี่ย
อืม
เพื่อนก็ย่างเอาย่างเอาเพื่อนก็กินเอากินเอา <laughs> หมดไปหลายชิ้นแล้ว มา FC ทุกคนเพื่อนๆทุกคนเนาะ พี่ป้าน้าอาทุกคนมากินนะเนื้อล้วนๆ ชุดละ689 บาทเนาะ พอดีเลย2 คนอิ่มพอดี แต่เป๊ปซี่นี่ก็จะเพิ่มเนาะ เป๊ปซี่เพิ่มด้วยข้าวนี่ ฟรีเนาะข้าวฟรี มาทานกันเนาะ
ชิ้น
เกลี้ยงตับพี่น้อง
ชิ้นสุดท้ายไปมันกินหมดว่ะ
เกลี้ยงทุกอย่างเลยเพื่อนๆ ไปอิ่มแล้ว อิ่มแล้วกลับบ้านได้เนาะถ้าเกิดใครที่ชอบทานเนื้อนะก็อย่าลืมมาทานที่ร้าน เนื้อล้วนๆเนาะ อยู่แถวโรงพยาบาลปาโลนี่แหละเลยโรงพยาบาลปาโลหน่อยมาหน่อยนึงแต่ อยู่ฝั่งซ้ายมืออยู่ที่ตลาดเอ็มมาร์เก็ตเนาะ พอเลี้ยวเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือ ไม่ไกลอร่อยด้วยเนาะว่างๆก็แวะมาทานนะ ยังไงก็ฝากดูคลิปวิดีโอด้วยเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเนาะที่ชมตั้งแต่แรกจนจบนะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย